คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าคนที่คุณไว้วางใจมากที่สุดคนที่คุณเปิดใจและใช้ชีวิตร่วมด้วยกลับปิดบังความลับอันเจ็บปวดจากคุณ เฟลิซ่าอดีตนายทหารวัย ห้าสิบเก้า ปีที่เคยเชื่อว่าเธอได้พบกับความรักและความมั่นคงในชีวิตหลังจากต้องเผชิญกับความยากลำบากมาเนิ่นนานผู้หญิงที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับวินัยเกียรติยศและความรักต่อครอบครัวโลกทั้งใบของเธอพังทลายลงเมื่อค้นพบว่าสามีหนุ่มที่เธอไว้วางใจให้เป็นโอกาสครั้งที่สองในชีวิตกลับมีความสัมพันธ์ลับแต่ไม่ใช่กับผู้หญิงคนอื่นทั่วไป เขามีชู้กับลูกสาวของเธอเอง การค้นพบอันแสนเจ็บปวดนี้ได้จุดชนวนของเหตุการณ์เลวร้ายต่อเนื่องจนนำไปสู่คดีฆาตกรรม การวางยาพิษสุดลึกลับ และการรับเงินประกันมูลค่า สองล้านดอลลาร์อย่างน่าตกตะลึงซึ่งไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ผู้หญิงที่เข้มแข็งและอดทนได้ขนาดนี้จะเผชิญกับการทรยศจากคนที่เธอรักมากที่สุดได้อย่างไรแล้วเหตุใดเธอถึงตัดสินใจลงมือล้างแค้นด้วยมือตัวเอง เฟลิซ่าเกิดมาในครอบครัวที่วินัยไม่ใช่แค่ค่านิยมแต่มันคือ วิถีชีวิตพ่อของเธอเป็นนายทหารผู้ภาคภูมิและได้ปลูกฝังให้เธอรู้จักกับความซื่อสัตย์การทำงานหนักและความจงรักภักดีตั้งแต่ยังเด็ก แรงบันดาลใจจากแบบอย่างของพ่อทำให้เฟลิซ่าตัดสินใจเดินตามรอยเธอสมัครเข้ากองทัพทันทีหลังเรียนจบมัธยมโดยมีเป้าหมายแน่วแน่ว่าจะสร้างผลงานในโลกที่ต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งและความอดทน การรับราชการทหารตลอดหลายปีไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อเธอเป็นผู้หญิงในสายงานที่ผู้ชายครองอยู่เธอต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ที่อาจทำให้ใครหลายคนยอมแพ้แต่ไม่ใช่เฟลิซ่าเธอสู้ไม่ถอยและพิสูจน์ให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเธอมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ ผู้บังคับบัญชาเคารพเธอในความมุ่งมั่นส่วนเพื่อนร่วมงานก็ชื่นชมในความไม่ยอมแพ้ของเธอ ตลอดหลายปีเฟลิซ่าไต่เต้าจนได้เลื่อนขั้นและรับรางวัลมากมายกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทหารใหม่จำนวนมากที่เฝ้ามองเธอด้วยความเคารพ หลังจากอุทิศชีวิตให้กับกองทัพมาหลายสิบปีเธอตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางการใช้ชีวิตในแบบพลเรือนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เฟรซ่านำเอาทักษะจากการเป็นทหารเช่นความคิดเชิงกลยุทธ์ความใส่ใจในรายละเอียดและความมุ่งมั่นมาสร้างธุรกิจซอฟต์แวร์ของตัวเอง สัญชาตญาณที่แหลมคมและวินัยอันเข้มงวดทำให้ธุรกิจเล็กๆของเธอเติบโตอย่างมั่นคงเธอทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้มัน และเมื่อเวลาผ่านไปความพยายามของเธอก็สำเร็จผล กิจการของเธอเติบโตอย่างต่อเนื่องจนสามารถสร้างทรัพย์สินมหาศาลได้ และนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่เฟลิซ่ารู้สึกว่าเธอสามารถหายใจได้อย่างสงบเมื่อรู้ว่าความพยายามของเธอได้กลายเป็นหลักประกันในอนาคตอย่างแท้จริง ชีวิตส่วนตัวของลิซ่าเต็มไปด้วยบททดสอบสามีคนแรกของเธอซึ่งเป็นคนจิตใจดีและคอยสนับสนุนเธอมาตลอดได้จากไปเมื่อคิมเบอร์รี่ลูกสาวของพวกเขายังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆการสูญเสียเขาได้ทิ้งความว่างเปล่าเอาไว้ในใจลิซ่า แต่เธอไม่มีความหรูหราให้ล้มลงเธอรู้ดีว่าต้องเข้มแข็งไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคิมเบอร์รี่ ด้วย การเลี้ยงดูลูกสาวเพียงลำพังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยลิซ่าทำงานหนักไม่หยุดพักพยายาม balance ระหว่างธุรกิจที่เติบโตกับบทบาทของการเป็นแม่เธออยากให้คิมเบอร์รี่มีโอกาสที่ตัวเองไม่เคยได้รับมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียให้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุดหรือทำให้แน่ใจว่าลูกสาวของเธอจะไม่มีวันขาดสิ่งใดลิซ่าละทิ้งความต้องการของตัวเองเพื่อให้คิมเบอร์รี่มีชีวิตที่ดีที่สุดแต่เมื่อคิมเบอร์รี่โตขึ้นความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มตึงเครียดคิมเบอร์รี่มักกล่าวหาว่าลิซ่าควบคุมมากเกินไปและกดดันตลอดเวลา จากมุมมองของลิซ่าเธอแค่พยายามจะชี้ทางและเตรียมลูกสาวให้พร้อมกับโลกแห่งความจริงเธออยากให้คิมเบอร์รี่เติบโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้และรับมือกับความท้าทายของชีวิตแต่คิมเบอร์รี่กลับมองต่างออกไปและความต่างนั้นได้สร้างระยะห่างที่ลิซ่าไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง แม้จะมีความตึงเครียดลิซ่าก็ยังรักลูกสาวอย่างไม่มีเงื่อนไขเธอเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่จะสามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวได้ แต่ชีวิตกลับมีแผนอื่นและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ได้ทำให้ลิซ่าช็อกจนตั้งตัวไม่ทัน หลายปีหลังจากการสูญเสียสามีคนแรกลิซ่าไม่ได้ตามหาความรักเธอสร้างชีวิตที่มั่นคงและประสบความสำเร็จด้วยความขยันและวินัยจุดโฟกัสของเธอมีแค่ลูกสาวและธุรกิจ แต่ชีวิตมักมีวิธีทำให้เราประหลาดใจในเวลาที่เราคาดไม่ถึง และความประหลาดใจนั้นก็คือไทเลอร์ชายวัย สี่สิบสาม ปีที่มีเสน่ห์และบุคลิกดึงดูดใจชนิดที่ทำให้ทุกห้องเปล่งประกาย ไทเลอร์มีหน้าตาดีและบุคลิกอบอุ่นน่าหลงใหลทำให้เขาโดดเด่น ทุกที่ที่ไปเขาเป็นชายประเภทที่รู้ว่าจะพูดอะไรให้ตรงใจและลิซ่าก็ต้านทานเสน่ห์ของเขาไม่ไหว ในช่วงแรกลิซ่ายังระมัดระวังเธอเคยได้ยินเรื่องราวของอดีตของไทเลอร์เรื่องความหุนหันพลันแล่นและความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์แต่ไทเลอร์ก็ทำให้เธออุ่นใจด้วยคำพูดที่อ่อนโยนและท่าทีที่แสดงถึงความใส่ใจ เขาแสดงออกว่าสนใจตัวตนของเธอจริงๆไม่ใช่แค่ผลงานในอดีต เมื่อเวลาผ่านไปลิซ่าก็เริ่มลดกรอบป้องกันบางอย่างลงสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาหลายปี สำหรับลิซ่าไทเลอร์คือโอกาสครั้งที่สองในความรักสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะได้พบอีก เขาทำให้เธอหัวเราะบางสิ่งที่เธอไม่ได้ทำมานานเขาฟังเรื่องราวของเธอในช่วงที่เป็นทหารและกระตุ้นให้เธอแชร์ทั้งความคิดและความฝัน กับไทเลอร์เธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและถูกรักในแบบที่ไม่เคยรู้สึกเลยนับตั้งแต่สามีคนแรกจากไป ความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็วและลิซ่าไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ชีวิตกำลังมอบความสุขที่เธอเฝ้ารอให้กับเธออีกครั้ง เธอรู้สึกว่าเธอสมควรได้รับสิ่งนี้ ทั้งสองเริ่มออกเดินทางด้วยกันเที่ยวชมสถานที่ที่ลิซ่าใฝ่ฝันอยากไปมานานแต่ไม่เคยมีเวลาพวกเขาไปงานสัมมนาธุรกิจและงานสังคมต่างๆในฐานะคู่รักและไทเลอร์ก็ภูมิใจเสมอที่ได้อยู่เคียงข้างเธอ เพื่อนๆมักพูดว่าลิซ่าดูมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เธอทำงานหนักมาหลายสิบปีและในที่สุดก็สามารถเก็บเกี่ยวผลแห่งความพยายาม ได้ เธอรักไทเลอร์มากสำหรับเธอเขาไม่ใช่แค่คู่ชีวิตเขาคือคนที่นำความสุขและสมดุลกลับคืนมาสู่ชีวิตอันวุ่นวายของเธอ ลิซ่าเชื่อว่าชีวิตของเธอกำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องในที่สุดแต่ความจริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น หลายเดือนหลังจากแต่งงานลิซ่าเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังได้ใช้ชีวิตที่เธอใฝ่ฝันมาโดยตลอดชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความไว้ใจและความมั่นคง แต่ภาพฝันเหล่านั้นเริ่มพังทลายลงในบ่ายวันหนึ่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งเข้ามาหาเธอด้วยท่าทีอึกอักลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยปากบอกเรื่องที่ทำให้ลิซ่ารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นไทเลอร์และคิมเบอร์รี่เดินเข้าโรงแรมด้วยกัน ลิซ่าชะงักไปชั่วครู่จากนั้นก็กล่าวขอบคุณเบาๆแล้วเดินจากไปเธอพยายามบอกตัวเองว่านี่ต้องเป็นความเข้าใจผิดแน่ๆทำไมลูกสาวกับสามีถึงจะไปอยู่ที่โรงแรมด้วยกัน เธอพยายามจะหัวเราะกลบเกลื่อนแต่ในใจกลับเริ่มมีเมล็ดแห่งความสงสัยงอกขึ้นมา เสียงของเพื่อนบ้านดังก้องอยู่ในหัวเธอเริ่มจับตาดูไทเลอร์และคิมเบอร์รี่อย่างใกล้ชิดมากขึ้น สิ่งที่ปกติเธอจะมองข้ามเช่นสายตาที่มองกันนานเกินไป หรือเสียงหัวเราะที่ไม่เหมาะสมในจังหวะผิดเวลากลับเริ่มรู้สึกผิดแปลก เธอเริ่มรู้ว่าบางสิ่งไม่ชอบมาพากล ด้วยความตั้งใจที่จะรู้ความจริงลิซ่าตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนเธออธิบายสถานการณ์อย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักสืบรับฟังอย่างตั้งใจและให้คำมั่นว่าจะติดตามไทเลอร์อย่างลับที่สุด วันกลายเป็นสัปดาห์และลิซ่ารอคอยข่าวอย่างใจจดใจจ่อ นักสืบติดตามไทเลอร์และคิมเบอร์รี่โดยทั้งสองไม่รู้ตัวจดบันทึก ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่พบนั้นทำให้ลิซ่าทั้งช็อกและหัวใจสลาย เมื่อรายงานผลการสืบสวนมาถึงสิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็ได้รับการยืนยัน บันทึกรายละเอียดแสดงให้เห็นว่าไทเลอร์และคิมเบอร์รี่แอบพบกันเป็นความลับมีทั้งมื้อค่ำสุดโรแมนติกเข้าพักในโรงแรมและการออกเดทที่ไม่มีทางอธิบายได้ว่าเป็นความบริสุทธิ์ หลักฐานทุกชิ้นคือมีดที่กรีดหัวใจเธอลิซ่านั่งเงียบรู้สึกเหมือนอารมณ์ทุกอย่างถาโถมเข้ามานักสืบเล่าทุกอย่างทีและหน้าขณะที่เธอพลิกดูหลักฐานในมือ หัวใจของเธอรู้สึกหนักราวกับแบกรับโลกทั้งใบไว้ทุกหน้าเอกสารที่เธอพลิกดูคือเศษซากของชีวิตที่เธอเคยคิดว่าแน่นอน การทรยศไม่ใช่แค่การกระทำของพวกเขาแต่มันคือคำโกหกการปิดบัง และที่เจ็บที่สุดคือพวกเขาทำทุกอย่างต่อหน้าเธอในบ้านหลังเดียวกัน คืนหนึ่งหลังจากที่ไทเลอร์กลับบ้านดึกและคิมเบอร์รี่ก็หายตัวไปโดยไม่มีคำอธิบายลิซ่าตัดสินใจว่าเธอจะไม่เก็บเงียบไว้อีกต่อไป เธอเผชิญหน้ากับไทเลอร์ในครัวเสียงของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและหัวใจที่แตกสลาย คืนนี้คุณไปไหนมาไทเลอร์เธอถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไทเลอร์ดูตกใจแต่พยายามตอบด้วยท่าทีสงบและไม่ใส่ใจนักผมบอกคุณแล้วว่าผมมีประชุม เสียงของลิซ่าสูงขึ้นก่อนที่เธอจะขว้างรายงานนักสืบลงบนโต๊ะ หยุดโกหกฉันได้แล้วฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ไทเลอร์ฉันรู้เรื่องคุณกับคิมเบอร์รี่หมดแล้ว เพียงชั่ววินาทีสีหน้าของไทเลอร์ก็เปลี่ยนไปแต่เขารีบตั้งสติแล้วตอบกลับ ลิซ่าคุณกำลังพูดอะไรไร้สาระแบบนั้นเขาว่าคุณไปเชื่อเรื่องเหลวไหลอะไรมา มือของลิซ่าสั่นขณะที่เธอชี้ไปที่รายงานอย่าคิดจะหลอกฉันเลยไทเลอร์หลักฐานอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว ไทเลอร์เอนตัวพิงเคาน์เตอร์กอดอกทำท่าทางนิ่งสงบราวกับไม่รู้สึกรู้สา คุณเครียดเกินไปลิซ่าคุณกำลังจินตนาการอะไรขึ้นมาเองคิมเบอร์รี่คือลูกสาวของคุณนะคุณได้ยินที่คุณพูดอยู่ไหม คำพูดของเขายิ่งตอกลึกความเจ็บปวดในใจลิซ่า เขาไม่ได้แค่ปฏิเสธความจริงแต่ยังพยายามทำให้เธอสงสัยสติของตัวเอง ชายที่เธอรักหมดใจกำลังบิดเบือนความจริงและตอกย้ำการทรยศอย่างเลือดเย็น เสียงของลิซ่าสั่นขณะตะโกนกลับ อย่ามาโกหกฉันอย่าดูถูกสติปัญญาฉันคุณทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมาหมดแล้วไทเลอร์ แต่ไทเลอร์ยังนิ่งไม่ยอมรับผิดแม้แต่น้อยกลับหันมาโทษลิซ่าว่าเธอเป็นคนชอบควบคุมและวิตกจริตเกินไป คืนนั้นลิซ่านั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นจ้องมองหลักฐานอีกครั้ง ชายที่เธอเคยมอบหัวใจให้กลับไม่เพียงแค่นอกใจแต่ยังปฏิเสธความผิดที่เขาทำอย่างหน้าตาเฉย เธอรู้สึกถูกทรยศอับอายและโดดเดี่ยวอย่างที่สุดในบ้านที่เคยเป็นที่ปลอดภัยของเธอ ขณะที่ไทเลอร์หลับสบายในห้องนอนลิซ่ากลับไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ก่อนจะเล่าต่ออย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาตอนต่อไปการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามากขอบคุณจากใจ วันต่อมาไทเลอร์บอกลิซ่าว่าเขากับคิมเบอร์รี่แค่วางแผนเซอร์ไพรส์บางอย่างให้เธอ และเธอก็เลือกจะเชื่อเขา บ่ายวันหนึ่งลิซ่าออกไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆที่ร้านอาหารใกล้บ้าน นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่เธอยอมปล่อยตัวเองให้ผ่อนคลายและเพื่อนๆก็ยืนกรานว่าเธอควรพักบ้าง แผนเดิมคือจะค้างคืนที่บ้านของเจ้าของวันเกิดลิซ่าจึงบอกไทเลอร์กับคิมเบอร์รี่ว่าเธอจะไม่กลับบ้านจนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้น ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและบรรยากาศผ่อนคลายแต่เมื่อเวลาผ่านไปลิซ่าก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงขอตัวกลับก่อน ลิซ่าขับรถไปจอดห่างจากบ้านสองสามบล็อกแล้วเดินกลับมาเงียบ ฮ่าฮ่า แต่เมื่อเธอเดินเข้าบ้านอย่างเงียบเชียบสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าทำลายเธอทั้งเป็น ตรงห้องนั่งเล่นไทเลอร์กับคิมเบอร์รี่นั่งจูบกันอยู่บนโซฟา ทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าลิซ่ายืนมองอยู่ตรงประตู หัวใจเธอเต้นรัวขณะเฝ้าดูภาพตรงหน้า ฉันขัดจังหวะอะไรอยู่หรือเปล่าเสียงของลิซ่าดังขึ้นเหมือนมีดกรีดกลางห้อง ทั้งคู่สะดุ้งเฮือกคิมเบอร์รี่รีบผละออกจากไทเลอร์ใบหน้าแดงก่ำไทเลอร์ลุกขึ้นทันทีพูดติดอ่าง ลิซ่าผมคิดว่าคุณจะไม่กลับมาจนถึงพรุ่งนี้ สายตาของลิซ่ามองสลับไปมาระหว่างทั้งสองคน เห็นได้ชัดว่าฉันกลับมาได้ทันเวลาเธอพูดด้วยเสียงเย็นแต่แฝงความสั่นไหวจากอารมณ์ มันเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว คิมเบอร์รี่พูดติดขัดแม่มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนัก ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเหรอลิซ่าตะโกนเสียงของเธอแตกร้าวด้วยความโกรธและหัวใจที่พังทลาย ไทเลอร์คิมกันในบ้านของฉันเอง ทั้งสองคนไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ ไทเลอร์พยายามจะก้าวเข้าไปหาเงื้อมือขึ้นเหมือนจะขอให้เธอใจเย็นลงแต่ลิซ่าถอยหลังอย่าแม้แต่จะเข้าใกล้ฉันเธอตะโกน การทรยศนี้มันเกินจะทนไหวชายที่เธอเคยมอบหัวใจให้และลูกสาวที่เธอยอมสละทุกอย่างเพื่อนั้นกลับร่วมมือกันหักหลังเธอ ลิซ่าไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้อีกต่อไปเธอหันหลังแล้วเดินเร็วกลับไปที่ห้องนอนน้ำตาไหลอาบแก้ม ไทเลอร์ตามเธอขึ้นไปก้าวเท้าเร็วแต่ระวังลิซ่าเดี๋ยวก่อนเขาพูดเสียงของเขาสั่นมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ลิซ่าหันขวับกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา จริงเหรอนี่น่าเหรอเซอร์ไพรส์ที่คุณบอกว่ากำลังวางแผนให้ฉันคำพูดของเธอเต็มไปด้วยประชดเจ็บแสบและความเจ็บปวด ไทเลอร์พยายามเดินเข้าไปใกล้ยื่นมือมาหาเธออย่างอ่อนโยนลิซ่าได้โปรดเราคุยกันก่อนได้ไหมคุณเข้าใจผิดนะ แต่ลิซ่าไม่ยอมเธอสะบัดมือออกและผลักเขาออกไป อย่าแตะต้องตัวฉันเธอตวาดเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บและความโกรธ เธอหันไปที่ตู้เสื้อผ้าด้านหลังเครื่องแบบทหารเก่าของเธอคือปืน ชิ้นส่วนหนึ่งของอดีตที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้อีก เธอคว้ามันขึ้นมาทุกก้าวที่เธอเดินไปหาไทเลอร์เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอัปยศ ไทเลอร์ยกมือขึ้นอีกครั้งลิซ่าฟังผมก่อนได้โปรดอย่าทำอะไรเกินเลยเราคุยกันได้ผมจะอธิบายทุกอย่างเอง แต่ลิซ่าจับปืนไว้อย่างมั่นคงเสียงของเธอนิ่งและเด็ดขาด ไม่มีอะไรให้พูดอีกแล้วพวกคุณเลือกแล้วตั้งแต่แรก ก่อนที่ไทเลอร์จะตอบเสียงปืนก็ดังลั่นห้อง เขาทรุดลงกับพื้นไร้การเคลื่อนไหว คิมเบอร์รี่ที่รีบขึ้นมาหลังได้ยินเสียงปืนกรีดร้องเสียงหลงขณะโผล่เข้าห้องแม่ของเธอ ภายในห้องกลายเป็นความเงียบช็อกนอกจากเสียงร้องไห้ของคิมเบอร์รี่ที่ดังก้องไปทั่วบ้าน ร่างไร้ชีวิตของไทเลอร์นอนแน่นิ่งกับพื้นขณะที่ความวุ่นวายเข้าครอบงำด้วยความตื่นตระหนกคิมเบอร์รี่คว้าโทรศัพท์และรีบโทรหาตำรวจ ลิซ่ายืนนิ่งจ้องมองร่างของไทเลอร์อย่างหมดแรง เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงลิซ่าไม่ขัดขืนเธอยื่นปืนให้และถูกจับทันที น้ำตาของคิมเบอร์รี่ไหลไม่หยุดขณะที่เจ้าหน้าที่พาแม่ของเธอใส่กุญแจมือและพาออกจากบ้านไป จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดลิซ่าจึงได้รับการปล่อยตัวในอีกสองสัปดาห์ถัดมา เอกสารทางการทั้งหมดยังคงเป็นความลับและลิซ่าเองก็ไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธออยู่ในการควบคุม หลายเดือนผ่านไปแต่ชีวิตของลิซ่าไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิม การทรยศการลั่นไกและผลกระทบที่ตามมาทำให้เธอพยายามดิ้นรนเพื่อหาทางไปต่อ เธอเก็บตัวใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันกับการทบทวนตัวเองในความเงียบ แต่ไม่นานลิซ่าก็เริ่มสังเกตเห็นว่าสุขภาพของเธอเปลี่ยนแปลงไป เริ่มจากคลื่นไส้ความรู้สึกไม่สบายท้องที่มามาหายหายโดยไม่มีสาเหตุ จากนั้นคืออาการอ่อนเพลียไม่ว่าเธอจะพักแค่ไหนก็รู้สึกหมดแรงร่างกายหนักอึ้งและไร้เรี่ยวแรง สุดท้ายคือน้ำหนักที่ลดลงอย่างรวดเร็วเสื้อผ้าหลวมขึ้นใบหน้าซูบซีด ตอนแรกลิซ่าคิดว่าเป็นเพราะความเครียดหลังจากที่เธอผ่านเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดมามันไม่น่าแปลกที่ร่างกายจะตอบสนองแบบนี้ เธอจึงไม่ใส่ใจคิดว่าอาการจะดีขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไป แต่สิ่งที่ลิซ่าไม่รู้คือมีคนวางแผนอื่นไว้แล้ว วันแล้ววันเล่าสุขภาพของลิซ่าทรุดลงอย่างต่อเนื่อง และการกระทำของคิมเบอร์รี่ก็ยังคงไร้เงาและไร้ความสงสัย ลูกสาวคนเดียวที่ลิซ่ายอมสละทุกสิ่ง เพื่อเธอกำลังหักหลังเธออีกครั้งอย่างตั้งใจ เพียงไม่กี่วันหลังจากสุขภาพของลิซ่าเริ่มทรุดลงก็เกิด โศกนาฏกรรม บ่ายวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังขึ้นบันไดในบ้านเธอจู่ๆก็เสียการทรงตัวและล้มลง คิมเบอร์รี่อยู่ที่นั่นพอดีจึงรีบโทรเรียกความช่วยเหลือทันที ลิซ่าถูกพาส่งโรงพยาบาลแต่ระหว่างทางเธอได้จากไป การเสียชีวิตของเธอเป็นสิ่งที่ทุกคนสะเทือนใจ ทั้งเพื่อนคนในครอบครัวและแม้แต่เพื่อนบ้านต่างก็เศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง หญิงที่เคยมอบชีวิตให้กับวินัยความเสียสละและความรักเพื่อครอบครัวได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ งานศพของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง แต่สำหรับคนที่สนิทกับเธอที่สุดยังมีความสงสัยบางอย่าง ค้างคาใจ บางอย่างเกี่ยวกับการจากไปของเธอมันไม่ปกติ เพื่อนคนหนึ่งของลิซ่าคนที่เธอมักระบายความอัดอั้นในบ้านให้ฟังเป็นประจำ ไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆได้ เพื่อนคนนั้นไปหาตำรวจและเรียกร้องให้มีการสอบสวนการเสียชีวิตของลิซ่า เขาแบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับการที่สุขภาพของลิซ่าแย่ลง ความตึงเครียดในบ้าน และเหตุการณ์ต่างๆก่อนที่เธอจะจากไป ทางการเห็นด้วยและจึงเปิดการสอบสวนขึ้น การค้นพบครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงชันสูตรศพของลิซ่า นักสืบพบสารพิษตกค้างในร่างกายของเธอ สารพิษนั้นถูกให้เข้าสู่ร่างกายทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง ข่าวนี้สร้างความตกใจไปทั่ว การตายของลิซ่าไม่ใช่เหตุธรรมชาติ แต่มาจากการลอบทำร้าย ตำรวจเริ่มมุ่งความสนใจไปที่คนใกล้ชิดของลิซ่าที่สุด แม่บ้านที่ทำงานให้ครอบครัวนี้มาหลายปีและมักจะอยู่บ้านเกือบตลอดเวลากลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ หลักฐานแวดล้อมประกอบกับความจริงที่ว่าแม่บ้านเป็นคนเตรียมอาหารให้ลิซ่าหลายมื้อทำให้เธอถูกจับกุม แม้ว่าเธอจะยืนยันในความบริสุทธิ์อย่างหนักแน่น แต่ทางการก็เชื่อว่าพวกเขาพบคนร้ายตัวจริงแล้ว ชุมชนถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย บางคนไม่อยากเชื่อว่าแม่บ้านผู้จงรักภักดีจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะที่บางคนกลับมองว่าเรื่องนี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่คดีนี้ยังไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่า นักสืบตัดสินใจตรวจสอบให้ลึกลงไปอีก พวกเขาขอหมายค้นห้องของคิมเบอร์รี่เพื่อตัดความเป็นไปได้อื่นออก สิ่งที่พวกเขาพบทำให้แม้แต่นักสืบผู้มากประสบการณ์ยังพูดไม่ออก ใต้เตียงของคิมเบอร์รี่มีขวดยาพิษเล็กๆหลายขวดและสารอื่นๆที่น่าสงสัย สิ่งของเหล่านั้นตรงกับผลพิษวิทยาที่พบในร่างของลิซ่า นักสืบยังพบบันทึกลายมือระบุเวลาและวิธีการให้ยาพิษ คิมเบอร์รี่ถูกนำตัวมาสอบสวนทันที ในช่วงแรกเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างว่ามีคนใส่ร้ายเธอ แต่เมื่อการสอบสวนดำเนินต่อไปช่องโหว่ในคำให้การของเธอก็เริ่มปรากฏชัด นักสืบกดดันโดยชี้ให้เห็นถึงหลักฐานอันหนักแน่นที่พวกเขามีอยู่ในมือ ในที่สุดคิมเบอร์รี่ก็ทรุดตัวลงและสารภาพความจริง เธอยอมรับว่าเธอได้วางยาพิษแม่ของเธอเป็นระยะเวลาหลายวัน แรงจูงใจของเธอคือความอิจฉาความคับข้องใจและความโลภ เธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับการมีชีวิตอยู่ใต้เงาของลิซ่า และเชื่อว่าความเข้มงวดของแม่ คือสิ่งที่ฉุดรั้งเธอไว้ ในคำสารภาพของเธอคิมเบอร์รี่เปิดเผยว่า เธอคิดว่าการตายของแม่จะเป็นการยุติความวุ่นวายทั้งหมดในครอบครัว เธอเชื่อว่าเธอจะได้รับมรดกทั้งหมดของลิซ่า ซึ่งจะมอบอิสรภาพทางการเงินที่เธอโหยหามาตลอดชีวิต ในความคิดของเธอนี่คือหนทางที่จะเริ่มต้นใหม่ และมีชีวิตแบบที่เธอเชื่อว่าเธอควรได้รับ คำสารภาพของคิมเบอร์รี่ทำให้ทุกคนตกตะลึง การทรยศหักหลังนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเชื่อ ลูกสาวคนหนึ่งได้หันหลังให้กับคนที่เสียสละทุกอย่างเพื่อเธอ นักสืบปล่อยตัวแม่บ้านและล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดให้กับเธอ หญิงผู้จงรักภักดีที่ทำงานรับใช้ลิซ่าด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอดพ้นผิดในที่สุด แต่ความเสียหายต่อชื่อเสียงของเธอและบาดแผลในใจจากการถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรม คงจะคงอยู่ไปอีกนาน คิมเบอร์รี่ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแม่ของตนเอง ศาลตัดสินให้เธอมีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาในระดับที่สอง โทษจำคุก สิบห้า ปี ขณะถูกใส่กุญแจมือและนำตัวออกไปไม่มีใครรู้สึกยินดีเลยกับจุดจบนี้ มีเพียงความเศร้าอย่างลึกซึ้งที่แผ่ปกคลุมผู้คนทุกคนที่ติดตามคดีนี้มา การทรยศของลูกสาวต่อแม่แท้ๆเป็นสิ่งที่ยากจะเข้าใจและได้ทิ้งร่องรอยแผลลึกที่จะไม่จางหายไปง่าย ฮ่าฮ่า แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของลิซ่าที่แม้แต่คิมเบอร์รี่เองก็ไม่เคยคาดคิด โดยที่ลูกสาวไม่เคยรู้ลิซ่าได้ทำการเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างเงียบๆเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เธอจะเสียชีวิต บางทีลิซ่าอาจสงสัยอยู่ลึกๆว่าลูกสาวของเธอไม่ได้มีเจตนาบริสุทธิ์ หรือบางทีเธออาจแค่ต้องการตอบแทนใครบางคนที่เธอเชื่อมั่นได้อย่างแท้จริง แทนที่จะระบุชื่อคิมเบอร์รี่เป็นผู้รับผลประโยชน์ลิซ่ากลับใส่ชื่อของแม่บ้านไว้เพียงคนเดียว ในกรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า สองล้านดอลลาร์ ข่าวนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนรวมถึงแม่บ้านเองด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด หญิงม่ายที่สูญเสียสามีตั้งแต่อายุยังน้อยเธอมีรายได้เพียงเล็กน้อยจากการเป็นแม่บ้านซึ่งแทบจะไม่พอเลี้ยงดูตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังภักดีต่อลิซ่าเสมอไม่ว่าจะยามสุขหรือยามยาก เธอไม่เคยเรียกร้องอะไรเกินจำเป็นและมักจะใส่ใจความต้องการของเจ้านายมาก่อนตัวเองเสมอ เงินก้อนโตที่ไม่คาดคิดนี้เปลี่ยนชีวิตของเธอในชั่วข้ามคืน ด้วยเงินสองล้านดอลลาร์ในบัญชีเธอไม่ต้องกังวลเรื่องบิลค่าของหรือค่าเช่าอีกต่อไป เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเธอสามารถมองไปยังอนาคตด้วยความหวัง เธอใช้เงินบางส่วนซื้อบ้านหลังเล็กๆซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพียงความฝัน เธอยังบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลที่เธอผูกพันเพื่อตอบแทนให้กับคนอื่น ที่ยังคงเผชิญความยากลำบากเช่นเดียวกับเธอในอดีต แม้ว่าความสูญเสียจากการจากไปของลิซ่าจะยังคงสร้างบาดแผลในใจแต่เงิน จากกรมธรรม์ประกันชีวิต ได้มอบโอกาสให้แม่บ้านคนนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ปราศจากภาระทางการเงินที่ถ่วงเธอไว้มาเนิ่นนาน การทรยศความไว้วางใจและความยุติธรรมคือหัวใจของเรื่องราวของลิซ่า ยากจะจินตนาการถึงความเจ็บปวดที่ลิซ่าต้องเผชิญเมื่อได้รู้ว่าคนที่เธอรักและเสียสละทุกอย่างให้กลับหันหลังทรยศ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่เปี่ยมด้วยความเข้มแข็งมีวินัยและอดทนอย่างยิ่ง เธออุทิศทั้งชีวิตเพื่อสร้างอนาคตให้ลูกสาวต่อสู้กับอุปสรรคที่คนอื่นอาจล้มเหลวไปนานแล้ว แต่อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเธอกลับไม่ได้มาจากโลกภายนอก หากแต่มาจากภายในบ้านของเธอเอง เรื่องราวของลิซ่าได้ทิ้งไว้ซึ่งคำถามมากมาย การตัดสินใจของเธอที่มอบความไว้วางใจให้แม่บ้านคนสนิทอาจสะท้อนถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของเธอเกี่ยวกับคำว่าความภักดีและความกตัญญู คุณคิดว่าเธอตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ หรือคุณเชื่อว่าเธอถูกผลักดันให้ทำเช่นนั้น เพราะเริ่มมีความคลางแคลงใจต่อคนใกล้ตัว และคำถามที่ยากที่สุดมีสิ่งใดบ้างที่จะป้องกันเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ หรือว่ามันคือจุดจบที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ตั้งแต่ต้นแล้ว ชีวิตของลิซ่าไม่ควรถูกจดจำเพียงเพราะการทรยศที่เธอเผชิญ แต่ควรถูกจดจำเพราะความเสียสละความเข้มแข็งและการที่เธอคิดถึงผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอ แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิตลิซ่ายังมั่นใจว่ามรดกของเธอจะถูกส่งต่ออย่างเหมาะสม ให้กับผู้ที่เธอเชื่อมั่นได้อย่างแท้จริง เรื่องราวนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าความไว้วางใจและความซื่อสัตย์คือสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง แล้วคุณล่ะมีความเห็นอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากฟังมุมมองของคุณ และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันให้เรายังสามารถเล่าเรื่องจริงอันทรงพลังเหล่านี้ต่อไป แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปกับเรื่องจริงอาชญากรรมอีกคดีที่เต็มไปด้วยความลับดำมืดคำโกหกและการหักหลัง อย่าพลาดคลิกชมได้เลยตอนนี้